ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ลูกศิษย์บ้านนี้เป็นศิษย์เก่า เห็นความเป็นไปของฮวงจุ้ยว่ามีจริง ส่งผลต่อชีวิตจริง เป็นตัวอย่างให้เห็นว่ายังมีอีกหลายคนหากยังไม่ทำฮวงจุ้ยให้รีบทำได้แล้ว เพราะปัจจัยสำคัญคือเวลาที่เปลี่ยนไป และอาจยิ่งส่งผลเสีย
เดี๋ยวอันนี้
เนี่ยฟังกันเองนะ
พี่
ทุกอย่างที่อาจารย์เตือนทุกอย่างที่
ค่ะ นี่เป็นน้
อาจารย์สอน ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ มีทั้งคนเชื่อคนไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ
ไม่เชื่อก็รับกรรมกันไป นี่เป็นสิบกว่าปีแล้วสิ
ทาวอินทาวก็
ตั้งแต่สมัยที่อาจารย์ยัง
ปี 52 51 5152
สั่งให้ศิษย์ดิ้นกันเลย
ค่ะ
สั่งให้ดิ้น
หนูเคยได้ไปเรียน
สั่งให้ดิ้น
ปีอะไร
หนูเคยได้ไปร่วม
อ๋อ อมอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์จัดนิทรรศการเกี่ยวกับรูปพลังหนูเคยได้ไปพาลูกไป
อืม อืม
แล้วก็ เคยได้ไปเรียนว่ายน้ำแบบว่ายที่เป็นดาวในอ่างน้ำค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นั่นต้องเปิดโรงแรมให้อาบเลยนะ
ค่ะ
ศิษย์เก่าแก่เลยนะเนี่ย
ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูอาจารย์หนูขออนุญาตหนูมีหนังสือ ตอนนั้นชีวิตหนูลำบากหนูย้ายบ้านประมาณ7-8ที่
อืม
สุดท้ายพอหนูมาเจอบ้านหลังนี้หนูตั้งใจว่า หนูต้องให้อาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยให้ได้ แล้ว
อืม
หนูรอมานานแล้ว อันนี้เป็นหนังสือรุ่นแรกๆที่อาจารย์เคย เซ็นให้นะคะ
อืม
หลังจากนี้หนูจะพยายามหาเวลานะคะ
อันนี้คือเซ็นว่านรงค์
ลงยัน
อ๋อลงยาน
อ๋อค่ะ
นี่ลายเซ็นโบราณเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
ลงยันไว้ให้
ค่ะหนูมีตอนนี้หนูมี ได้ค่ะ หนูก็มี
20 ปีแล้ว
ใช่ค่ะแต่สิ่งที่หนูเสียใจก็คือตอนนี้หนูหารูปอาจารย์ไม่เจอ
นี่อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อืม
ค่ะแล้วหนูก็ยังมี
ไม่เป็นไร
อันนี้
หยก
เออ
สางนี่ แบบ นี้อยู่
อืม
ค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะ ที่ไปเรียนกับอาจารย์ตอนนั้นมันเป็นยุค7นะ
ค่ะ
ยุค8แล้วมั้ง
ยุค7ปลายยุค 7
ปลายยุคเจ็ดต้นยุคแปด
อายุต้น 8
สี่สี่สี่ห้าอะไรประมาณนี้
อาจารย์ก็จะเตือนตอนนั้นสมัยนั้นอาจารย์จะเตือนบอกเดี๋ยวเข้าสู่ยุค 8เนี่ยเป็นยุคที่จะรวยเร็วที่สุดง่ายที่สุด
5 4 6
ให้ทุกคนรีบเตรียมตัวและตักตวง นี่มันจน
หมดทุกตา
หมดยุค 8แล้วขึ้นยุค9ก็จะเป็นยุคที่เฮงซวยที่สุด
อืม
<laughs> ของเราอ่ะ อยู่ในที่ที่ไม่โอเค
ค่ะ
เนี่ยไม่โอเค
ค่ะ
โดยเฉพาะสองข้างไม่มีหน้าต่าง
ค่ะ
ลักษณะเนี้ยเขาเรียกเป็นภาวะ สูญเสีย สูญเสียพลังความเป็นหญิงเป็นหยาง ความสมดุลของเสือมังกร มันจะทำให้ อาศัยดวงตัวเอง
อื
ไม่ใช่อาศัยบ้าน บ้านเนี่ยมีแต่ทำลายเพราะนั้นเป็นบ้านวัดดวงตอนนี้ ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็พออยู่ได้ นะ เอาแค่พออยู่ได้ เพราะว่า ดวงกับเวลาเนี่ย เราเป็นเขาเรียก ลูกหลานของเศรษฐี เพราะนั้นมันก็พอมีจะจับจ่ายใช้สอย แต่ด้วยจากที่ มันวัดดวงมันก็เลยทำให้ เราแค่ ปริ่มๆเฉยๆจะมีก็ไม่ใช่จะไม่มีก็ไม่เชิง
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นก็ มันผ่านเวลานั้นมาแล้วด้วย
อืม
ตอนนี้มันกลายเป็น เข้าสู่เวลาที่ หลุดจากลูกหลานเศรษฐีกลายเป็นเข้ามาสู่ลูกหลานยาจก
อืม ค่ะ
นะ
อาจจะเป็นเรื่องบุญวาสนาแล้วใช่ไหม
ก็เนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละ
ที่ผ่านมาค่ะ
เพราะนั้นก็ คิดว่า ถ้าจะให้ย้ายคงย้ายไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์หนูขออนุญาตเดี๋ยวหนูไปเอารูปมาให้อาจารย์ดูอันนึง เป็นบ้านที่หนูเคยไปเช่าห้องเล็กๆอยู่ครั้งหนึ่งแล้วบ้านเนี้ย หนูอยากได้เป็นบ้านของเพื่อนสนิท ซึ่งเขาบอกขายอยู่ หนูเอามาทำความฝันของตัวเองว่าหนูอยากได้บ้านหลังนี้
ใช้ไม่ได้
อืม
ใช้ไม่ได้ เขาอยู่เขาก็ไม่โอเค
ค่ะ
แล้วลูกพี่ทราบทิศทางบ้างเหรอ ทิศทางของบ้าน
เปล่าค่ะเพียงแต่ว่าหนูเคยอยู่บ้านห้องเก็บของหนูไปเช่าอยู่ตอนนั้นเช่าเดือนละ1,200หนูก็เลยมีความรู้สึกว่าหนูอยากได้
บ้านหมวกจีน
อ๋อครับ
แล้วก็ยังไป บ้านเป่ากระสุนอีก คือ ตอนนี้เขาติดขายแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาติดขายค่ะ
ก็นั่นไงก็เขาก็อยู่ไม่ได้ไง แล้วเราเข้าไปเราก็จะไปซวยตามเขาบ้านหมวกจีนเนี่ยมันเป็นบ้านที่อยู่แล้ว จนทุกคนเลย
อืม
ต่อให้รวยก็จน คือมันจะติดขัด เวลาที่มันพอตรงเวลาปั๊บเนี่ยอย่างเช่น บ้านยุคแปด บ้านยุคแปด ในช่วงยุคแปดเนี่ย ปีนี้กับปีหน้า นะปีนี้กับปีหน้าส่วนใหญ่เนี่ย จะมีปัญหาเรื่องคน
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตเบาเบาเสียงเบาโทรศัพท์
จะมีปัญหาเรื่องคน
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงิน โดยสลับปีกันบางบ้านก็จะเป็นปัญหาเรื่องคน เรื่องคนในครอบครัว
ค่ะ
บางบ้านก็จะเป็นปัญหาในเรื่องเงินซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับ อย่างเช่นสมมุตินะ N1 S1 N2 N2 S3 อะไรอย่างเงี้ย มันเหลื่อมกันนิดหน่อยซึ่งมันจะทำให้กับตลปัตรความเป็นหยินเป็นหยางของตัวบ้าน แล้ว สาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าดาวประจำปีที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นดาวที่เป็นพิฆาตไม่ว่าจะเป็นดาว4ดาว3ดาว2มันจะเป็นดาวพิฆาตกับดาวบ้าน อันนี้ก็เป็น รายละเอียดขั้นสูงขึ้นไปในวิชาดาวเหินหรือ วิชาโหลสู
อืม
ซึ่ง คิดว่า คงถ่ายทอดไม่ได้แล้วเพราะว่า หาคนเรียนลึกซึ้งขนาดนี้ไม่ได้ ยังไม่มีใครที่เรียนลึกซึ้งได้ขนาดนี้
อืม
มันก็เลยไม่รู้จะถ่ายทอดยังไง เพราะว่ามันต้องเริ่มจากหน้า1หน้า2หน้า3ไปเรื่อยๆจนถึงหน้า100แล้วก็ไปขึ้น101 102ไอ้นี่ มันยัง แค่เรียนเพื่อหายคัน มันไม่ได้เรียนแบบขอให้เรียนก่อนแล้วเรื่องอื่นว่าทีหลัง
อืม
อย่างตอนสมัยอาจารย์เรียนเนี่ยอาจารย์เรียนแบบ คือครูสั่งอะไรมานี่ก็ต้องเรียนตามนั้น คิดเยอะไม่ได้ เพราะตั้งใจไปแล้วถ้าไม่จบก็ไม่กลับ ก็จะเป็นอย่างนั้น มันก็เลยต้อง1 2 3 4 5ตามครูกำหนดมา และประเด็นสำคัญคือไม่จดเพราะนั้นมันไม่มีตำรา
อืม
<laughs> เนี่ยที่เขียนออกมาได้นี่ ก็แย่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยบ้านเนี้ย ปีเนี้ย จะกระทบ ต้องระวัง เงินมันจะแผ่ว
อืมอืม
นะ แล้วปีหน้าเนี่ย ก็ต้องระวัง ก็คงเป็นปัญหาครอบครัวแหละ
ค่ะ
ต้องระวังเรื่องเจ็บป่วยแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
แม่บ้านนี้เป็นบ้านยาจกเป็นบ้านกับตลปัด ตั้งแต่เริ่มสร้างแล้ว เป็นบ้านมังกรไร้น้ำ ที่ดีไซน์มาให้แล้วเนี่ย ดูดิเนี่ยนั่งดีไซน์มาจากข้อมูลเนี่ย มันแก้ไม่ได้เนาะ
อืม
แต่ก็ยังโชคดี ที่มีงูเลื้อย
อ้าว หรือ
มีงูเลื้อยมา
หนูไม่เคยทราบว่าเขาคงจะอยู่ของเขานานแล้วหรือเลื้อยมาบ่อยๆเพราะว่าด้วยตัวเองเนี่ยตื่นแต่ตีสี่
ไม่ก็มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นวันที่อาจารย์มาตรวจ
<laughs> ใช่ค่ะ
มันจะมีปรากฏการณ์แบบนี้เสมอไง มันก็จะบอกว่าเนี่ย เที่ยวนี้อาจารย์มาแก้มันก็จะทำให้มีเงินเข้า
ค่ะ
แล้วก็ดี ในระดับหนึ่ง แต่ต้องแก้ให้มันจะเป็นทุกขลาภ มีลาภแต่มีทุกข์ งูมาเจ้าบ้านเป็นมังกร ย้ายที่นอนด่วนเลย นอนตรงนี้ไม่ได้
ค่ะ
นอนไทยนอนวันนั้นนะ
นี่ใช่ไหมเตียงนี้ใช่ไหมไม่ได้นอนตรงนี้ไม่ได้ ทำหินฟืน วางใน
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวเขียนไว้ให้
NE
ได้ค่ะ
ตอนนี้นะครับ
ข้างประตู
เขียนแล้วค่ะ
แล้วก็ให้ติดยา
ติดยาฟรี
ทำผัวเหลียว ลืมบอกไปว่าบ้านที่ทำผัวเหลียว ทำผัวเหลียว
ปีหน้าต้องเตรียม
ปีหน้าไม่ปีหน้าเปลี่ยนก็จริงแต่ว่า ปีหน้าเขาจะพ้นจากภัยอันตราย ภัยที่จะเกิดขึ้นกับ อะไรอะ โลกใช้คำนี้ดีกว่า
โรคระบาด
ไม่โลกนี้เลยจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ เพราะว่าผัวเหลียวนี่มันคุมไหมเนี่ยมันคุม ดาวร้ายทั้งหมด แก้ห้องน้ำให้หายไป
ห้องน้ำเนี่ยแล้วก็เอากระจก สะท้อนโถ
ทำให้หายไป มังกรเป็ก เนี่ยตำแหน่งที่คุณนอนแต่เดิมเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่คุณจะถูกเอาเปรียบ
ค่ะทั้งนอน
เพราะว่าเหมือนกับผลมันเคืองนี้ค่ะอาจารย์ ห้องที่หนูขายของอยู่ ที่ขายมาตั้งแต่เปิดเมื่อปี61ค่ะอยู่ๆทางโรงพยาบาลก็ขอคืนแล้วให้เราขยับไปที่ใหม่เล็กกว่าเดิมตั้งเยอะแต่เราก็ต้องยอมนี่คือผลของการนอน
อืม
นี้เลยค่ะ
อืม
กินข้าวด้วยค่ะเขาใช้ที่เดียวกันบนล่าง
ตาย มันตรงประตูเดะเลย ทำหยวนหยุ่น ส้วมนี้เป็นส้วมมีทรัพย์ยิ่งกดยิ่งมีเงิน โชคดี แล้วจะทำไงอ่ะคุณไม่กินไม่มีเตา
ด้วยเวลาที่มันจำกัดกับตัวหนูเองหนูจะต้องตื่นตี 4เพื่อไปซื้อของขายแล้วกว่าจะเก็บร้านกว่าจะอะไรก็คือ 4-5 ทุ่มก็กลับมานอนเนี่ยคือชีวิตหนูเนี่ยอาบน้ำนอนไปทำงานทำงานกลับมาอาบน้ำนอนอย่างเดียวเลยค่ะส่วนเตาเนี่ยเราตั้งใจไว้ว่าเราจะทอดของไปขายแต่ตอนนี้มันไม่มีใครทำ
ย้ายเขาลงมานอนข้างล่างตรงนี้ไหม NW2
ทำเป็นไอ้นั่นเหรอ
ทำเป็นสตูดิโอไปเลยข้างบนพลังมันไม่ขึ้นหรอก
ไม่มีกระจกทำเป็นคอนโด
อืม
อยู่
ไหนๆก็อยู่คนเดียวเนาะ
ไหนๆก็อยู่คนเดียว
ใช่ แล้วพื้นที่มันกว้างมากเลย
ทำให้ข้างล่างโล่งๆ
ตรงนั้นน่ะนอนตรงนั้นน่ะ
แล้วก็
NW2
อะไรก็อย่าไม่จำเป็นอะไรอย่าเอาลงมา
แรกที่หนูมาอยู่เลยเนี่ยแรกเลยที่หนูอยู่หนูนอนข้างล่างตลอดเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าข้างบนน่ะ
ใช่แต่มันต้องถูกตำแหน่งมันต้องถูกตำแหน่ง
ได้เดี๋ยวกำหนดให้พี่ๆนอนยังไม่ถูกไง
ได้ค่ะ
เอาเตียงลงข้างล่าง
พยายามให้อยู่ตรงเนี้ยตรงที่พี่นั่งตรงนั้นแหละ
NW ตำแหน่งฟ้าดิน
มันตั้งกระติกน้ำแล้วเขาไม่ได้ใช้เตา
อืม
ตั้งติดมา
-01
ต่อไปก็ตั้งใจไว้ว่าจะต้องทอดนู่นนี่นั่นไปขายบ้างนะคะ
ก็ไว้ตรงนั้น ไหมหรือว่าไงทำเตา
ต้องมีเตาไง ก็เตาก็อยู่ที่เดิมเลย
อืม
แต่ต้องล้อมครัว เอาครัวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
แต่ถ้าล้อมครัวเสร็จแล้วทำโหลสูให้เขา
ตั้งเตาหรูสู
โหลสูคนเลยอยู่คนเดียว
หรูสูคนแล้วครับ
ข้างในเฉพาะหน้านี่ ตั้งกาน้ำไว้ก่อน ใช้ไว้บ้านเสียหมดเลย ดอกไม้5 ธาตุ3วัตถุมงคล8งู กิเลนกินทอง W3 เตียงเขาให้ปูพรมแดงด้วย ปูผ้าแดงก่อนต้องสู้ มันเป็นทั้งบวกทั้งลบ ไล่ทำไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ อาจารย์ที่หนูปล่อยสภาพบ้านเป็นอย่างนี้ทั้งหมด เพราะว่าหนูรอวันนี้หนูรอวันนี้
จะไม่แตะ จะพยายามไม่แตะ
เปล่าค่ะหนูรอวันที่อาจารย์มาบอก
เพราะว่าไม่อะคือมันเยอะอะคุณทำไม่ไหวหรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ใช้อาถรรพ์ให้ อยู่ที่อาถรรพ์ที่ทำให้
ค่ะ
เพิ่ม ใช้เซิน กวนอูเอากวนอูนำ น้ำ146กำหนดก๊อกให้เขา ให้อยู่ที่ ใช้ลากสายอ่อนก็ได้ของเขาที่ให้ออกที่ NE3 ประตูแดง
ค่ะ
โต๊ะอาหารย้ายไปที่เสือ NE3 เนี่ยย้ายไปเลยดันไปให้ชิดที่ NE3 เป็นหลัก
ตรงที่สวดมนต์อยู่อ่ะ
นั่นแหละ
มันเป็นทิศที่ต้องวางโต๊ะทานข้าว
คา บได้เลยคาบ NE2 ได้
NE 23
23
เอาอันนี้ย้ายไปแทนอันนั้นสลับกันได้ไหมคะ
แต่ว่า ตู้สวดมนต์นี่ให้ยกขึ้นข้างบน
ค่ะ
เออ
ไปห้องที่ว่างๆ
ไปสวดข้างบนได้
แก้คนบ้านดาว Simplify
ครับ ที่
แป๊ะกงแป๊ะมา ไข่ข้าวสารที่8ทับทิมที่9จบ ขยับแน่นอน
ค่ะ